บัดนี้ขอเราทุกคนได้นั่งเจริญจิตภาวนาในขณะที่พันโทสุธีสุขสากล จะได้ถวายในส่วนที่เป็นถ้อยคำที่รังสรรค์ เป็นบทอันมหัศจรรย์อันจะมีขึ้นณบัดนี้ขอเราได้กำหนดลมหายใจ ในส่วนมรณานุสติ โดยพร้อมกันณบัดนี้ครับ
ประนมหัตถ์นมัสการสังขารร่าง หลวงพ่อผู้นำทางสร้างกุศล วัดไก่เตี้ยปทุมธานีที่ยินยน สาธุชนศรัทธาบูชาใจ คือพระครูโสภณกิจจานุยุต เป็นวิเชียรผ่องผุดพิสุทธิ์ใส หลวงพ่อเพี้ยนอีกหนึ่งนามงามวิไล แต่ดวงใจไม่เพี้ยนผิดกิจดำรง วัดเก่าแก่แต่ก่อนดอนไก่เตี้ย ไม่เสื่อมเสียทุกวาระงานพระสงฆ์ ตำบลกระแชงสามโคกโชคมั่นคง มีพระสงฆ์เป็นนาบุญอบอุ่นใจ เป็นเกจิอาจารย์คมในฝัก ญาติโยมรักและศรัทธาค่ายิ่งใหญ่ ยามทดท้อเข้มขลัง พลังใจ หลวงพ่อมีแต่ให้ไม่รามือณบัดนี้ถึงคราวชาวไก่เตี้ย ต้องสูญเสียหลวงพ่อไปไว้เพียงชื่อ พระราชทานเพลิงท่านงานร่ำลือ นี่แหละคือศรัทธามหาชน น้อมกุศลบุญญามาถวาย หลวงพ่อจากเพียงกายในแห่งหน แต่ยังชื่นหัวใจสาธุชน ตามรอยธรรมที่เลิศล้น นิรันดร์เทิน
สาธุบัดนี้ได้เวลา อันเป็นการสมควรแล้ว เกล้ากระผมขอประทานอนุญาต พระเดชพระคุณองค์ผู้เป็นประธานสังฆชินบุตรพุทธชิโนรส